สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในเรื่องการค้นหาข้อมูลนะคะ จะค้นหาข้อมูลได้ยังไงถ้าเกิดเราไม่มีคอม ถ้านักเรียนไม่มีคอมนะคะ นักเรียนจะใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศใดในการค้นหาข้อมูล อ่า ก็คือเราก็มีอุปกรณ์อยู่ในมือเราอยู่แล้วนะคะ ก็คือโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนนะคะ บางคนอาจจะมีแท็บเล็ตมี iPad ก็ใช้ค้นหาข้อมูลได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาขึ้นวิธีการสืบค้นข้อมูลนะคะ วันนี้ครูยกมาหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่า หน้านี้นะคะก็คือหลังจากที่เราคลิก เข้าที่โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์แล้วนะคะ แล้วครูก็ พิมพ์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ โอ จี แอล อี ดอท ซี โอ เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้านี้มา ซึ่งการเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ โอ จี แอล อี ดอท ซี โอ เอ็ม หรือเข้า Google นะคะ ครูสอนไปในคาบที่แล้ว แล้ววันนี้นะคะ ครูก็จะมาค้นหาหรือสืบค้นหาข้อมูลเลยนะคะ เราก็ขั้นตอนที่หนึ่งเลย ป้อนคำที่ต้องการลงไปในช่องตรงที่ครูเขียนว่าที่ครูเขียนว่าที่ครูพิมพ์ว่าศาสตร์พระราชานะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลแสดงออกมาให้เห็นมากมายเลยนะคะ เมื่อป้อนข้อมูลลงไปแล้วนะคะ ให้เราคลิกค้นหาหรือจะกดคีย์บอร์ดที่ปุ่ม Enter ก็ได้นะคะ ก็จะได้ก็จะมีเว็บไซต์แสดงออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ข้อมูลต่างๆที่สืบค้นได้นะคะ มีอยู่มากมาย หากเราสนใจข้อมูลใดสามารถที่จะคลิกที่ลิงก์หรือเลือกที่ลิงก์ได้นะคะโดยสามารถเปิดไปยังหน้าเว็บเพจหรือหน้าเว็บไซต์ใหม่ได้ทันที แต่ถ้าต้องการเปิดในแท็บใหม่ให้เราคลิกขวาที่ลิงก์นะคะ คลิกขวาที่ลิงก์ แล้วก็จะมีหน้าต่างเปิดออกมาที่เขียนว่าเปิดลิงก์ในแท็บใหม่ พวกนี้นะคะ เปิดลิงก์ในหน้าต่างใหม่นะคะ อันนี้เราสามารถเลือกได้ เราก็ลองเลือกอันแรกเป็นเลือกเปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะคะ มันก็จะแสดงหน้านี้ออกมาอ่ะก็คือออกมาซ้อนกันแบบนี้นะคะ หน้านี้ก็คือแสดงเว็บเพจในหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเลยที่เราเลือกนะคะอ่าเมื่อได้ข้อมูลที่สนใจแล้วนะคะ หรือกำลังศึกษาในหน้าเพจต่างๆที่สนใจ ถ้าต้องการย้อนกลับไปยังหน้ายังหน้าก่อนหน้านะคะ นักเรียนก็สามารถใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มย้อนกลับได้นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายบนนะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการค้นหาข้อมูลนะคะ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะเคยค้นหากันแล้วนะคะ แต่ครูน่าจะเป็นการทบทวนมากกว่าเนาะ ทบทวนเผื่อบางคนลืมว่า เออ ต้องไปคลิกตรงไหน ต้องไปพิมพ์ค้นหาตรงไหนนะคะ สรุปเลยนะคะก็คือการเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรกนะคะ ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว จะต้องใช้โปรแกรมสำหรับเปิดเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งโปรแกรมนั้นนะคะจะเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งก็มีอยู่หลายโปรแกรมก็อย่างเช่น Internet Explorer แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Microsoft Edge แล้วนะคะ หรือจะเป็น Google Chrome Firefox Opera Safari พวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะะเดี๋ยวเรามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ เรียนรู้บนอินเทอร์เน็ตเรียนรู้บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งครูก็จะมีด้วยกัน สี่ ข้อใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีข้อย่อยออกออกมานะคะ ะมาดูข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับธงชาติโดยใช้คำว่าธงชาติไทยนักเรียนก็เข้า Google ไปแล้วก็พิมพ์คำว่าธงชาติไทย แล้วก็กด Enter หรือจะว่าหรือว่าจะกดคำว่าค้นหา แล้วมันก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้นักเรียนคลิกเข้าไปดูเยอะเลยนะคะ นักเรียนก็ลองเลือกมาสักเว็บไซต์หนึ่งนะคะ แล้วข้อสองมาดูให้นักเรียนค้นหาข้อมูล ก็ข้อมูลเดิมนี่แหละค่ะเกี่ยวกับธงชาติ ในคาบนี้นะคะ เราจะหาแค่คำว่าธงชาติอย่างเดียวนะคะ ประเทศไทยมีธง มีธงชาติมาแล้วกี่รูปแบบ นักเรียนก็ไปดูว่ามีมาแล้วทั้งหมดกี่รูปแบบ ให้ตอบเป็นตัวเลขสมมติว่ามีมาแล้วสองรูปแบบก็เขียนว่าสองรูปแบบสามรูปแบบสี่รูปแบบนะคะ หลังจากนั้นข้อ สองจุดสอง ธงชาติไทยแต่ละรูปแบบใช้ในช่วงพ.ศ.ใดอ่ะอันนี้คือครูยกตัวอย่างนะคะ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งสมัยอยุธยาถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด แล้วรูปแบบที่สอง พ.ศ. นี้ถึงพ.ศ. นี้ รูปแบบที่สาม พ.ศ. นี้ถึงพ.ศ. นี้ มันไม่ได้มีแค่สามรูปแบบ ครูคิดว่ามันมีเยอะกว่านี้ สมมติว่ามีสิบรูปแบบนักเรียนก็เขียนต่อลงมาเลย ถ้าเกิดไม่พอบรรทัดนี้ค่ะ มาต่อด้านข้างได้นะคะ อ่า นะคะ หลังจากที่ทำข้อ สองจุดสอง เสร็จมาดูข้อที่สาม เขาถามว่าธงชาติไทยในปัจจุบันมีลักษณะของสีเป็นอย่างไร มีกี่สีคะลูก อ่า อาจจะตอบว่ามีทั้งหมดสามสีกี่แถบ อ่า สามสีกี่แถบคะ ก็เขียนไปประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ทำข้อสามเสร็จแล้วมาดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่เขาถามว่านักเรียนพิจารณาข้อมูลแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ อ่า ข้อมูลมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ อันนี้คือครูยกยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนอาจจะตอบว่าสอดคล้องกับสอดคล้องกับความต้องการของเรา เพราะว่ามีข้อมูลที่ตรงตามหัวข้อที่เราต้องการ มีบอกรายละเอียดครบถ้วนนะคะ ส่วนข้อ สี่จุดสอง ก็คือ ข้อมูลได้มาจากแหล่งใด มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนอาจจะตอบว่า น่าเชื่อถือได้ เพราะว่ามีที่อยู่ มีที่อยู่ของ อ่า ผู้ที่เขียนอะไรพวกนี้นักเรียนก็ตอบลงไปได้นะคะ แล้วก็ข้อ สี่จุดสาม ผู้ใครเป็นผู้เขียนข้อมูลนั้น เขียนข้อมูลนะคะ นักเรียนอาจจะดูจากหัวหัวของเว็บไซต์ อาจจะเป็นวิกิพีเดียกระปุก หรืออาจจะเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขียนนักเรียนก็ดู มันอาจจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะคะ มันจะเขียนว่าแหล่งข่าวอ่าถ้าเกิดดูเว็บไซต์เดียวกันกับครูนะนะคะ และข้อสุดท้ายคือ ข้อมูลนั้นนำมาเผยแพร่เมื่อใด นักเรียนก็ดูวันที่ว่าเขาเผยแพร่เมื่อใดนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนใบงานก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยข้อไหน นักเรียนสามารถที่จะทักข้อความทักไลน์มาถามสอบถามครูได้นะคะส่วนการส่งใบงานทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่คาบที่แล้วที่ครูบอกว่ามีใบงานการปรับคะแนนในการวัดผลภาคเรียนที่หนึ่งกับใบงานเนี้ยก็ส่งในวันจันทร์ที่สิบห้านะคะ มาส่งใบงานเดิมเพื่อที่เราจะได้รับใบงานใหม่ไปทำนะคะอ่าโอเควันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันอีกทีคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ